สวัสดีครับ บริษัท Sahaphan Digital Scale ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอหัวอ่าน My Scale นะครับ รุ่น เอ็ม เอส เจ็ดศูนย์สอง นะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับเป็นตัวเลข แอล อี ดี สีแดงสูง สิบสี่ มิลนะครับ สามารถเซตค่าละเอียดได้ ห้า ระดับนะครับ โครงสร้างหัวอ่านทำมาจากสแตนเลสนะครับ อย่างดีมาตรฐาน ไอ พี หกแปด นะครับ มีชาร์จแบตเตอรี่ในตัวนะครับผม ในส่วนของตัวบอร์ดนะครับ เคลือบซิลิโคนกันน้ำไว้นะฮะ หัวอ่านตัวนี้นะครับเหมาะใช้ในอุตสาหกรรมทำอาหารทะเล อาหารเปียกชื้นนะครับ หรือว่าอุตสาหกรรมห้องเย็นครับผม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Sahaphan Digital Scale ครับ ขอบคุณครับ